ผิวแพ้ง่าย
ผิวบอบบาง
ผิวแพ้ง่าย
ผิวบอบบา
โอ้ยพอพอพอก่อนเถอะพี่สับสนไปหมดแล้วอะ
ง
พี่เอคะเชื่อเถอะค่ะว่าไอ้รอยแดงๆที่หน้าพี่เอเนี่ยค่ะ เกิดจากผิวแพ้ง่ายค่ะ
ไม่ใช่ค่ะพี่เอพี่เอเนี่ยนะคะเป็นผิวบอบบางแน่นอน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วสรุปผิวแพ้ง่ายกับผิวบอบบางนี่มันต่างกันยังไงอะจ๊ะ
ผิวแพ้ง่ายเนี่ยเกิดจากปัจจัยภายในของเราเองนะคะ เป็นภาวะทางพันธุกรรม
ส่วนผิวบอบบางนี่นะคะเกิดจากปัจจัยภายนอกค่ะผิวเนี่ยอาจถูกทำลายหรือว่าได้รับสารเคมีรุนแรงทำให้ความต้านทานของผิวเนี่ยต่ำลงค่ะ
พี่เริ่มงงแล้วแต่พี่ว่านะพี่ไม่ฟังเราสองคนแล้วดีกว่าพี่ไปปรึกษาคุณหมอดีกว่าพี่จะได้รู้ว่าพี่เป็นอะไรกันแน่และจะทำไงให้ไอ้รอยแดงๆนี่หายไปไปปรึกษาคุณหมอดีกว่า
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะพี่เอ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอเก่งแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
พี่เอที่มีปัญหาในเรื่องผิวแพ้ง่ายค่ะ
ไม่ใช่ค่ะคุณหมอพี่เอเนี่ยนะคะเขามีปัญหาเรื่องผิวบอบบางค่ะ
คุณหมอคะง่ายๆเลยค่ะสองสาวเนี่ยเขาเถียงกันว่าที่เอฟเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าผิวแพ้ง่ายหรือผิวบอบบางสองอย่างนี้มันต่างกันยังไงคะคุณหมอ
ครับผิวที่น้องเอฟเป็นเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นลักษณะของผิวแพ้ง่ายนะครับเพราะ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าเขามีอาการแดงง่ายนะครับเวลาเขาใช้เครื่องสำอางนะครับหรือการโดนแดดหรือเจออากาศหนาวนะครับเหล่านี้เนี่ยจะมีผลอาจจะมีหน้าลอกหน้าแดงแล้วคันทีนี้เนี่ยผิวบอบบางเนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะผิวชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลักษณะผิวที่ปกตินะครับแต่อาจจะมีลักษณะคล้ำง่ายนะครับหรือว่าระคายเคืองง่ายคือเช่นเจอแดดมากๆหรือว่าเวลาเปลี่ยนน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีอาการขึ้นมาเป็นแดงๆนะครับแต่ไม่
ค่ะ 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 อ๋อ อื ม ค่ะ
ค่ะ
ถึงกับคันแล้วก็ไม่มีอาการแพ้อะไรใดๆนะครับ
แล้วถ้าเราเป็นเราจะมีวิธี เยียวยามีวิธีรักษายังไง
ดูแลยังไงใช่ไหมครับ พื้นฐานเลยเนี่ยนะครับเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดนะครับเช่นถ้าเกิดว่าหน้าหนาวเนี่ยเรามีอาการแพ้มีอาการแสบคันหรือลอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องทามอยเจอไรเซอร์เยอะๆนะครับโดยเฉพาะมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นวิตามิน E
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหรือถ้าเกิดว่าเราไปเจอสารเคมีแปลกๆที่เราไม่แน่ใจหรือว่าเครื่องสำอางใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่ควรไปลอง
แล้วถ้าเอเป็นแล้วอยากมันมีนวัตกรรมอะไรที่ทำให้แบบผิวเอสามารถ
อยู่กับ
ใช้อยู่กับมันได้แล้ว
อยู่กับตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะ ครับก็จะมีโปรแกรมหนึ่งนะครับเราเรียกว่าโปรแกรม Hypo allergic treatment ก็จะเป็นลักษณะของการใช้นวัตกรรมเป็นเครื่องนะครับเป็นคล้ายๆกับเครื่องไคโยนะครับเป็นเครื่องความเย็นนะครับเอาเข้ามาช่วยทำให้ฟื้นฟูสภาพผิวนะครับพร้อมกับการผลักวิตามินนะครับเช่นวิตามิน
ค่ะ อ๋อ
E นะครับซึ่งวิตามินหลักนะครับในการทำให้ผิวหน้าแข็งแรงนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยได้ครับ
อ๋อ และผลลัพธ์ของมันเป็นยังไงคะ
ผลลัพธ์เนี่ยเราก็จะ มีอาการแพ้ที่ลดลงนะครับเวลาเราเจอหน้าหนาวเจอความร้อนหรือเจอแสงแดดเราไปเที่ยวเนี่ยนะครับ อาการผื่นเห่ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มค่อยๆลดลง
โอ้โฮ
นะครับ
สบายใจแล้วไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะเป็นแบบนี้อีกแล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆนะคะขอบคุณค่
ยินดีมากเลยครับ ครับผม
ขอบคุณค่
ะ
ครับสวัสดี
ะ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้